โอละพ่อยกออกจากเมือง
โอละพ่อยกออกจากเมือง
โอละพ่อจะไปไกลลาด
โอละพ่อจะไปไกลลาด
โอละพ่อขอถวายบังคม
โอละพ่อขอถวายบังคม
โอละพ่อเทวันมาบอ
โอละพ่อเทวันมาบอก
โอละพ่อยกออกจากเมือง
โอละพ่อยกออกจากเมือง
โอละพ่อจะไปไกลลาด
โอละพ่อจะไปไกลลาด
รักแก้วข้านี้เอ้ยจะไปไกลลาด
รักแก้วข้านี่เอ้ยจะไปไกลลาด
รักพี่ข้านี้เอ้ยจะไปไกลลาด
รักพี่ข้านี่เอ้ยจะไปไกลลาด
รักน้องข้านี้เอ้ยจะไปไกลลาด
รักน้องข้านี่เอ้ยจะไปไกลลาด
รักแก้วข้านี้เอ้ยจะไปชมนก
รักแก้วข้านี่เอ้ยจะไปชมนก
รักพี่ ข้านี่เอ้ยจะไปชมนก
รักพี่ข้านี่เอ้ยจะไปชมนก
รักน้องข้านี่เอ้ยจะไปชมนก
รักน้องข้านี่เอ้ยจะไปชมนก
รักแก้วข้านี่เอ้ยจะไปชมไม้
รักแก้วข้านี่เอ้ยจะไปชมไม้
รักพี่ข้านี่เอ้ยจะไปชมไม้
รักพี่ข้านี่เอ้ยจะไปชมไม้
รักน้องข้านี่เอ้ยจะไปชมไม้
รักน้องข้านี่เอ้ยจะไปชมไม้
โอ้ละพ่อพระการมาแล้ว
โอ้ละพ่อพระการมาแล้ว
โอ้ละพ่อขวางหน้าอยู่ใหญ่
โอ้ละพ่อขวางหน้าอยู่ใหญ่
โอ้ละพ่อหลีกไปให้พ้น
โอ้ละพ่อหลีกไปให้พ้น
โอ้ละพ่อเราไม่ให้ไป
โอ้ละพ่อเราไม่ให้ไป
พวกเรา
ว่าไงท่าน
ไม่รู้ว่ามีตัวอะไรมาขวางหน้าพวกเราไว้อะ
ไหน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 ข้าดูสิ
นั่นไง
ระวังนะ แต่งตัวประหลาดดี เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆหน่อย เดี๋ยวข้าเนี่ยจะเข้าไปถามให้
เจ้าไปด้วยนะ
ระวังตัวนะ ท่านน่ะเป็นใครมาขวางหน้าพวกเราไว้ทำไม
ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
ข้าเนี่ยเหรอ พระการ
ถอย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 มาเลย ระวังจะติดโรค พระกรามโรคใช่ไหมล่ะท่าน
ไม่ใช่
โอ้ พระการที่อยู่ลพบุรีใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ข้าเนี่ย พระการเทวฤทธิ์ ผู้คุมชะตาชีวิตของพวกเจ้าทุกคนนั่นแหละ
เจ้าเนี่ยนะ
หน้าตาอย่างท่านการแต่งตัวอย่างนี้นะเป็นพระการ
ใช่
เฮ้ยข้าไม่เชื่อหรอกข้าไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
และพวกท่านเป็นใคร
พวกเราเนี่ยเป็นกษัตริย์ร้อยเอ็ดเจ็ดพระนคร
ใช่
เป็นกษัตริย์
ใช่
และกำลังจะไปไหนกัน
พวกข้าเนี่ยกำลังจะไปพิธีโสกันพระขันธกุมารที่เขาไกรราช
ที่โศกันพระขันธกุมาร อย่าไปเลยเชื่อข้าเถอะ
เอ้า
กลับบ้านกลับเมืองไปซะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ท่านข้าตั้งใจมา
ใช่พวกข้าตั้งใจไว้แล้ว
ใช่
ข้าต้องไปให้ได้
ยังไงข้าก็ให้ท่านไปไม่ได้
นี่ท่านจะลองดีกับพวกเราใช่ไหม
มีอีกทางหนึ่งท่านจะไปแน่ใช่ไหม
ใช่
วางอาวุธไว้ที่นี่แล้วตัวท่านไปได้
ไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้
้ข้าวางอาวุธไว้ไม่ได้หรอก
งั้นข้าก็ไม่ให้พวกเจ้าไป
สงสัยจะลองดีนะ
ใช่
ลองดีกันแล้วล่ะ
แล้วท่านจะได้เห็นดีกัน
ถ้าพวกท่านอยากจะลองดีกับพระการก็เชิญ
เดี๋ยวท่านจะเห็นดีกันพวกเรา เตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมนะพวกเรา โอละพ่อพร้อมกันทั้งปวง
โอละพ่อพร้อมกันทั้งปวง
โอละพ่อกงสอนทั้งปวง
โอละพ่อโกงสอนทั้งปวง
โอละพ่อแผงสอนทั้งปวง
โอละพ่อแผงสอนทั้งปวง
โอละพ่อสลบทั้งปวง
โอละพ่อสลบทั้งปวง
ข้าเตือนดีๆไม่ฟัง ต้องให้ข้าใช้กำลังให้พวกนี้ เดี๋ยวข้าจะเข้าไปดูข้างในซะหน่อย เพื่อจะมีหน้าคุ้นๆขอเพลงพญาเดินหน่อยครับ นี่แหละ ผลของการที่ข้าพูดแล้วไม่ฟัง เป็นยังไงล่ะ ไอ้นี่ สลบแล้วยังจะมีทุกข์อีก ต้องเดือดร้อนข้าช่วยอีกแล้วมั้งเนี่ย <coughs> ยิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วย ล่วงเลย เอ๊ะ ไอ้นี่ สงสัยอยากกระโดนอีกคน ข้างนี้ดีกว่า ไม่รู้ฤทธิ์พระการซะแล้ว เฮ้ย สงสัยเวทมนต์ข้ามันจะดี เอ็นยึด เดือดร้อนข้าอีก มันจะเอายังไงกับข้าวะเนี่ย ลองดี ลองดีกับพระการ ไอ้สองคนนั้นมันยังน้อยไป เจ้าเตอไม้ตายข้า เป็นยังไง
พระการ พระการมานี่
ครับผม
มานี่
มาครับ ว่าไงครับท่าน ว่าจะต้องให้ใช้กำลังอีกคนหนึ่ง ข้าเตือนดีๆว่าไม่ให้ไปก็ไม่เชื่อ ต้องให้กันใช้กำลัง แต่ข้าจะปล่อยให้มาสลบอย่างนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเสือสางจะฆ่าไปกินซะ เดี๋ยวข้าจะเสกให้ฟื้นและกลับบ้านกลับเมืองไปซะ โอ้ละพ่อฟื้นขึ้นทั้งปวง เป็นยังไง เห็นฤทธิ์เราหรือยัง
เห็นแล้วเจ้าค่ะ
กลัวไหม
กลัวเจ้าค่ะ
แน่นะ
แน่เจ้าค่ะ
แน่นะ
แน่เจ้าค่ะ
ถ้ากลัวก็กลับบ้านกลับเมืองไปซะ เดี๋ยวข้าก็จะกลับที่ของข้าบ้างแล้วล่ะ
เอ้าแล้วท่านพระการเนี่ยจะกลับยังไงหรือเจ้าคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอก ข้ามาได้ ข้าก็กลับเองได้ โชคดีนะท่าน ข้าไปละ แน่นะ
ไปพวกเรากลับ
บ้านกลับเมืองเลยดีกว่าไม่ต้องไปแล้วแหละ โอละพ่อยกกลับเข้าเมือง
โอ้ละพ่อยกกลับเข้าเมือง